วัดที่สอง วัดโคกพระยา ฉากที่ปรากฏในหนังเรื่องสุริโยไทย ฉากนี้เป็นการจำลองการสำเร็จโทษ พระรัศดาธิราช พระมหากษัตริย์ พระองค์ที่สิบสองแห่งกรุงศรีอยุธยา วัยเพียงห้าพรรษา โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดโคกพระยา สถานที่ที่สำเร็จโทษพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยามาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบพระองค์ โดยส่วนใหญ่มักจะต้องโทษใหญ่หลวง หรือเกิดการปราบดาภิเษกเปลี่ยนแผ่นดิน จึงต้องมีการสำเร็จโทษผู้ที่เป็นอุปสรรคต่อการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าแผ่นดินองค์ใหม่ การสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์เป็นวิธีการประหารชีวิตบนพื้นฐานความเชื่อที่ว่าเลือดเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจะตกถึงพื้นไม่ได้ จึงต้องสวมถุงแดงไม่ให้ใครถูกเนื้อต้องตัว หลังจากนั้นก็ใช้ท่อนจันทร์ทุบตีจนถึงแก่ชีวิต วัดโคกพระยานี้ถูกทิ้งร้างมานาน แต่ยังมีร่องรอยซากปรักหักพังหลงเหลืออยู่ ในขณะที่บริเวณโดยรอบก็มีประชาชนมาตั้งบ้านเรือนอยู่ ปัจจุบันที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติแล้ว ว่ากันว่าพระศพที่ถูกสำเร็จโทษก็จะถูกฝังไว้ที่วัดนี้ด้วยเช่นกัน โดยฐานบัวที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน แสดงให้เห็นถึงจุดที่มีการฝังพระศพบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์เอาไว้ และยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามีการขุดเอาพระศพเหล่านี้ขึ้นมาทำพิธีกรรมทางศาสนา หรือมีการนำมาเผาหรือไม่ ซึ่งทางกรมศิลปากรเคยมีแนวคิดที่จะสำรวจให้ชัดเจน แต่ก็มีผู้คัดค้าน จึงทำให้ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงปัจจุบัน